สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกคนครับ วันนี้จะพามาดูการวิ่งว่าวครับ
ดึงตึงเตี๋ย เตี๋ย
เอามองใส่ปล่อยเลย
ดึงตึงเอาหนึ่งสอง
นะครับตอนนี้จะปล่อยนู้นครับทางนู้นจะขึ้นแล้ว ไปแล้ว โอ้เร็วแห้ง จับภาพกับท่าน นู่นครับ คนดึงอยู่นู่นครับ เด็กๆที่ดึงอยู่นู่นครับ
อะไรกล้อง
โอ้โห เร็วมากเลย
แกเสื้อแกเสื้อก็
จับภาพไม่ทันเลยนู่นครับ เด็กที่ดึงอยู่ครับ วิ่งว่าวครับ โอ้โห
จูลามโลหลักปู ตัวน้ำจ้ะ
เมื่อเข้าสู่ช่วงฤดูหนาวครับ มีลมมาก็จะทำว่าวครับ นี่ หาหมักยาวเลย จับภาพไม่ทันเลยเมื่อกี้ <laughs> ขึ้นรถเร็วแห้ง
โอ้ยกลัว เดี๋ยวไปต่อ
โอ้ไกลมากครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูเด็กที่วิ่งว่าวกันครับ ของเล่นครับ ของเล่นช่วงฤดูหนาวครับ ตามชนบทบ้านเราครับ ถ้าใคร สมัยยุค 90 น่าจะทันครับ ส่วนสมัยนี้เด็กๆจะไม่ค่อยได้เจอแล้วครับ วิ่งว่าว จะไม่ค่อยได้เห็นแล้วครับ เด็กๆสมัยนี้จะ วิ่งเล่นโทรศัพท์ <laughs> ตามยุคตามสมัยครับ ตอนนี้ก็มาดูการวิ่งว่าวได้ทางช่อง YouTube ครับ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูครับ เพราะว่า แถวบ้านนี่ยังมีการละเล่นอยู่ครับ นะครับ จะมีเสียงด้วยนะครับเนี่ย เสียงแอด <laughs> เวลาลมมันพัดลมมันตีแรงๆครับ มันก็จะดังครับ กลางค่ำกลางคืนเรานอนอยู่อย่างนี้ก็จะได้ยิน เสียงเพราะครับ โอ้เด็กวิ่งว่าวไปไหนแล้ว กำลังตามเด็กวิ่งว่าวครับ มาในทุ่งนาครับ เนี่ยครับ อันนี้ก็คือขี้ควายครับ เนี่ยแบบนี้ก็มีอาหารนะครับเนี่ย เขาเรียกว่าจุจี ครับ เวลานั้นเราก็จะมาขุด ไปเป็นอาหารโอ้โห คุณค่าทางอาหารเห็นเขาบอกว่ามีเยอะครับ โปรตีนสูง จุจีขี้ควาย นี่ครับโอ้โหมีเยอะแยะเลย อยู่ในทุ่งนี่นะครับ อะไรอะไรก็ กินได้หมดเลย โอ้นุ่น ว่าจะพาไปดูเด็กวิ่งว่าวไปไกลเลยครับ เอาว่าวไปไกลเลยครับนู่น โอเคครับ พาดูการละเล่นของสมัยแต่ก่อนครับ แค่นี้นะครับ ขอบคุณทุกคนครับที่มาติดตามครับ ขอบคุณที่มารับชมด้วยกันครับ